เมื่อประกอบเมนบอร์ด ฮาร์ดดิสก์และไดรฟ์ซีดีแล้วรวมถึงการ์ดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ปลอกสายไฟ ในการยึด ตัวการ์ดต่างๆบนเมนบอร์ด ครับหลักการง่ายๆเราคิดว่ามันเหมือนกับการทำสะพานแขวนนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันยังโคลนเคลงอยู่โยกเยกได้ เราก็จะทำการยึด นะครับ สอดปลอกสายไฟเข้ากับ เหล็กฉากที่เรา วางเอาไว้ สาเหตุที่ต้องใช้ปลอกสายไฟเพราะว่าปลอกสายไฟมีความยืดหยุ่น นะครับ
ก็ ติดตามเหตุการณ์นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าก็ค่อนข้างคึกคักนะคะแม้ว่าบางช่วงนะคะจะมีฝนตกแต่ว่าก็ประชาชนก็ยังคงไปใช้สิทธิ์กันค่ะ ฝนตกเลือกตั้งล่วงหน้าทั่วประเทศประมาณ 2,640,000 คนกรุงเทพมหานครก็นะคะลงทะเบียน 40 ล้านกว่าคนและปริมณฑลยังคงคึกคักพบว่าพบว่าวันก็เป็นอย่างแน่นค่ะเริ่มที่ทางภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายค่ะแม้ว่าฝนจะตกลงมาตลอดคืนที่ผ่านมาก็ตามแต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อเสียงภาคกลางที่ลงทะเบียนจำนวนมากในช่วงภาคกลางอุณหภูมิสูงสุดในจังหวัดนะคะเพิ่มสูงได้จากเดินทางมา ก็อุณหภูมิจังหวัดคลองอำเภอแม่สอดก่อนนะคะเวลา8 นาฬิกาทำให้แบ่งตัวความโดยรอบแก่ค่ะ ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเขตเลือกตั้งนอกเขตที่5 4 4สำหรับผู้คนก็ยังคง ยังคงไปใช้สิทธิ์กันนะคะมาติดตามเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องมีที่เดินจากยังคงเป็นฝนตกในช่วงก่อนเข้าคูหาค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดประชาชนและที่ว่าการอำเภอแม่เสรียงสถานที่ลงคะแนนเขต5และเขต6หลังจากที่ฝนค่ะก็ยังคงตกต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่ภาคอีสานนะคะทหารชายแดนบ้านแถวรถจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าที่แถวเบอร์ 1 อำเภอกันทรลักษณ์โทร ทหารก็ต้องกลับจากจุดประจำผู้ที่จะมาลงคะแนนนะคะเนื่องจากบางส่วนยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ตามบริเวณแนวชายแดนแต่บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนกว่า 500 คน มายืนรอเข้าแถวเขตจังหวัดเขต 1ซึ่งเนื่องจากมีเขตเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตประชาชนบรรยากาศช่วงแรกที่ฝนที่น้อยแต่ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เมื่อเราทำการยึดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่า ตัวการ์ดที่เราเสียบกับเมนบอร์ดจะไม่โคลนเอ็นไปมา ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำฝาครอบเคส เราก็จะมาวัดขนาดว่าเราจะใช้ฝาครอบเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ โดยเคสที่เราจะสร้างเราจะติดพัดลมไว้ที่หน้าเคส2ตัว ความสูงของฝาครอบ เราจะวัดจากส่วนที่สูงที่สุด ของอุปกรณ์ที่เราวางไว้อยู่บนไม้อัดนั่นก็คือ ตัว power supply เราก็เริ่มกะความสูงตั้งแต่พื้นนะครับจนถึง power supply
ก็ประมาณ
ตรงนี้ใครต้องการรูปทรงของเคสแบบไหนก็สามารถทำได้ตามใจชอบนะครับ
สันนิษฐานว่าถ้าเกิดมีค่ะทำให้ต้องประสานงานด้วยและมีสิ่งเกี่ยวข้องกับเขาก็ต้องมาขออนุญาต
เมื่อเราจัดฟิวเจอร์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันตามรูปทรงที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงเรียบง่ายนะครับเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา รูด้านหน้าที่เจาะเป็นวงกลมนี้ก็เอาไว้ใส่พัดลมนะครับซึ่งพัดลมที่จะใส่เนี่ยมีขนาด 12 เซนติเมตร นะครับเพื่อที่จะสามารถดูดอากาศเข้าไประบายความร้อนได้ดีที่สุด นะครับ เมื่อเราทำฝาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือติดพัดลม ไว้กับฝานะครับ พัดลมที่เราจะใช้เป็นพัดลมขนาด เส้นผ่านศูนย์กลาง 12 เซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะดูดแรงลมเข้าไปให้เยอะที่สุด เราก็จะเอาด้านที่มีตัวหนังสือครับ วางไว้ด้านในพัดเข้าเคส แล้วเราก็ใช้ น็อตยาวขนาด 4 เซนครึ่งในการยึด ตัวพัดลม เมื่อประกอบพัดลมเข้ากับฝาเคสเสร็จปุ๊บเราก็จะได้พัดลมหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับติดกับฝาเคส เสร็จแล้วเราก็เอาฝาที่เราทำไว้เนี่ยคลุมเข้าไปกับ ตัว ไม้อัด เราก็ติดสายไฟ ของพัดลมข้างใน ตอนนี้เราก็ได้เคสที่ไฟไม่ดูดแล้วครับ